จะเลี้ยวซ้ายกลับมายังสี่แยกไฟแดงใหญ่ตรงนี้นะ เพราะพวกเราพวกพวกเราทั้งหมดนั้นเป็นในวันเป็นการจุดเทียนหรือว่าจะเป็นการเดินขบวนร่วมกับพวกเราในวันและทุกฝ่าย ดองสมานสามัคคีของคนในชาติ เรามารวมจากเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมืองที่ผ่านมา เราขอสนับสนุนให้คนไทยทุกให้มีความเจริญรุ่งเรืองและสงบอย่างสันติอย่างสงบ ที่รวมกันอยู่ณที่นี้ประชาชนเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถจุดประกายในใจของใครต่อใครอีกหลายคนว่า เราจะร่วมส่งทั้งหมดนะครับแต่ว่า หลายคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย จากพวกเรานะครับถึงหัวถึงคนใกล้ตัวถึงทุกท่านที่ฟังพวกเราอยู่นะครับเรารวมกันในวันนี้ เราเพียงเพื่อ อยากที่พวกเราจะได้แลกเปลี่ยนกันในช่วงเวลาของความคิดเห็นต่างทางการเมือง เหตุผลที่พวกเรามารวมกันนะครับพวกเราต้องการที่จะประกาศว่าพวกเราขอยึดมั่นและศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข พวกเรามารวมกันเพื่อเสริมสร้างความรักใคร่ปรองดองสมานสามัคคีของคนในชาติเป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนทุกคน และบรรยากาศอีกหลายคนว่าเราจะนำสังคมที่สงบสุขกลับคืนมาให้ได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ นานนะครับท่านไม่ต้องห่วงนะครับ เวียนหน้าศาลากลางนะครับขอทุกท่านนะครับวนรอบวงเวียนและอยู่บริเวณเราไม่ต้องการให้คนไทยฆ่ากันเอง เรานะครับตอนนี้กำลังมาแล้วนะครับขอทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงไม่จำเป็นต้องสวมเสื้อสีขาวนะครับใส่สวมเสื้อสีอะไรก็ได้ท่านมาร่วมกับพวกเราได้ประกาศว่าพวกเราขอยึดมั่น ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ พวกเรา ร่วมกันแสดงพลังแห่งความรัก ร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้ ด้วยไทยลูก แต่เป็นชาติ พระโลก ดิเร เอกบารมมาจา ริง เย็นสีราพระบริบาล คน พระคุณพระรักษา ผู้ชัยโย ไทย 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 ครับเดี๋ยวเราจะขับเคลื่อน เราเกิดร่วมแดนไทย จากเกิดชาติใดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย พวกเราจะรักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมครับพี่น้องครับ ขอขอบคุณกับทุกภาคส่วนนะครับกำลังใจและความตั้งใจที่ทุ่มเทกันทำเพื่อชาติในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเป็นกำลังใจในวันนี้เรามาร่วมกันเพื่อจุดประสงค์
เลือกตั้ง เลือกตั้ง เลือกตั้ง
นี่เหรอแค่เผาลูกเรียนมา
เอาเลือกตั้ง